สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่วิดีโอช่วยสอนโปรแกรม STAAD Pro วี แปด ไอ นะครับสำหรับตัวอย่างนี้นะครับจะนำเสนอนะครับ วิธีการแบ่ง node นะครับในตัวคานโค้งนะครับ ก็ลองมาทำดูนะครับ อันดับที่หนึ่งนะครับ ให้แน่ใจว่า Snap Node Beam นะครับ เปิดใช้งานอยู่นะครับ ให้เรากำหนดจุดนะครับณตำแหน่ง grid line นี้นะครับกำหนดจุดกด Ctrl ค้างไว้นะครับ แล้วก็ทำการคลิกที่จุดนี้นะครับ กดปุ่ม Escape นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เรามาเลือกนะครับ การเพิ่มคานโค้งนะครับ คลิกจุดที่หนึ่งคลิกจุดที่สองนะครับกำหนดรัศมีนะครับณที่นี้ผมให้รัศมีเป็น ยี่สิบ เมตรแล้วกันนะครับนะครับ เราก็จะได้เส้นโค้งขึ้นมานะครับ อันดับถัดไปนะครับถ้าเราทำการแบ่งด้วยการ insert node นะครับ โปรแกรมนะครับจะไม่ยอมนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราสามารถกำหนดการแบ่งเส้นโค้งได้นะครับ โดยการใช้ตัวคานนะครับช่วยนะครับ อันดับที่หนึ่งนะครับ เรามาที่ปุ่ม Snap Node Beam นะครับ แล้วเราทำการเลือกนะครับกำหนดจุดนะครับ กด Ctrl ค้างไว้นะครับ จุดที่หนึ่ง จุดที่สอง ที่สาม ที่สี่ ที่ห้า ที่หก ผมจะทำการแบ่งทีละหนึ่งเมตรนะครับ นะครับ กด Escape นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้แน่ใจว่า Cursor Node นะครับ เป็น Cursor ใช้งานนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะทำการลิงก์นะครับ เพื่อสร้างคานขึ้นมานะครับ ให้เราเลือกแกน Y นะครับ และทีนี้นะครับ ผมเลือก link node นะครับ ที่ระยะ ห้า เมตรนะครับ ดึงขึ้นนะครับ อันดับถัดไปนะครับ เราจะใช้คำสั่งนะครับตัวนี้นะครับเนี่ยฮะเป็นตัว Sketch Member นะครับ เพื่อเราจะทำการดึงยืด Member นะครับ ให้จรดกับตัวคานโค้งนะครับ ก็ให้เราเลือก Member ทั้งหมดชิ้นงานนี้ให้หมดเลยนะครับ อันดับที่หนึ่งนะครับ เรามาที่ Cursor นะครับ Select Mode นะครับ เราจะเลือกเป็น Dash Line นะครับ เพื่อเลือก Member ในแนวเส้นนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เรามาที่ตัว Sketch Straight Member นะครับ ตัว Straight Member นะฮะ หลังจากนั้นนะครับ ให้เรามาเลือกตัว Radio นะครับ X to an existing member นะครับ แล้วเลือก Pick Member นะครับ มาเลือก Member เส้นโค้ง แล้วกดปุ่ม Apply นะครับ กดปุ่ม Close นะครับ เราก็จะได้นะครับ การแบ่งเส้นโค้งนะฮะ อันดับต่อไปเราก็ทำการ delete นะครับ เส้นตรงที่เราไม่ต้องการออกนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ อันดับต่อไปเราจะทำการลบนะครับ เส้นโค้งนะครับ นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราทำการกด Control Z นะครับ เพื่อ undo นะครับ เอาโหนดขึ้นมานะครับ นะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการเชื่อมต่อโหนดนะครับ เราก็จะได้เส้นตรงนะครับ เชื่อมระหว่างโหนดนะครับ พฤติกรรมก็จะเป็นการออกแบบ ที่อยู่ในเส้น ตรงนะครับ ก็เชื่อมต่อไปเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งเสร็จสิ้นนะครับ นะครับอันดับไปนะครับ เราลองมานะครับ เปลี่ยนตัว select mode นะครับ เป็น dash box นะครับ แล้วก็เลือก ตัวส่วนโค้งทั้งหมดนะครับ ผมจะลองทำเป็นตัว truss ดูนะครับ นะครับ translation นะครับในที่นี้ผมให้เป็น หนึ่งจุดห้า นะครับ ในทิศทางลบนะครับ แล้วก็กดลิงก์นะครับ เราก็จะได้ตัว member นะครับ เป็น truss นะครับ เป็นโค้งนะฮะ เราก็สามารถเชื่อมต่อนะครับ ตัว truss ได้นะครับ อันดับถัดไปนะครับ ผมจะลองทำตัว ชายคายื่นออกไปนะครับ เป็นระยะ หนึ่งเมตรแล้วกันนะครับ ยื่นในแนวแกน x นะครับ กด link step นะครับ ก็ยื่นออกไปนะครับ ฝั่งนี้ก็ยื่นออกอีกใน ลบนะครับ ทิศทางลบหนึ่งเมตรนะครับ เราก็ทำการยืดนะครับ stretch นะครับ ตัวเส้นตรงขึ้นไป สอง เมตรนะครับ อันดับถัดไปนะครับ เรามาทำการ stretch นะครับ เลือกตัว Member ที่เราจะทำการยืดนะครับ เลือกปุ่ม Stretch Member นะครับ แล้วก็มาเลือกตัว to existing member นะครับ เลือก Member ที่เราต้องการนะครับ กดปุ่ม Apply นะครับ กดปุ่ม Close เช่นกันนะครับ เราก็มาทำการเลือกอตัว Member ที่เราจะทำการยืดนะครับ หลังจากนั้นเราก็มากดปุ่ม Stretch Member นะครับ แล้วก็มาเลือกที่ Radial to an existing member นะครับ แล้วเราก็มาเลือก Member นะครับ กดปุ่ม Apply กดปุ่ม Close นะครับ เลือก Member ที่เราไม่ต้องการนะครับ กดปุ่ม Delete กดปุ่ม Enter นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราทำการเชื่อม Member ที่เหลือนะครับ อันดับถัดไปนะครับ เราก็ลองมาทำการ move นะครับ เราก็มาดูว่า Member เราตัวนี้นะครับ ด้วยความสูงที่ หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับ เราจะทำการ move จุดนี้นะครับขึ้นมาที่ coordinate ที่ หก เมตรนะครับ ความสูงนะครับ ก็เราทำการ move นะครับ กด เอฟ สอง นะครับ เพื่อทำการ move นะครับในที่นี้นะครับ เราจะ move ในแนวแกน y นะครับ ขึ้นไปในระยะ หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับ กดปุ่มโอเค กดปุ่ม yes นะครับ ชิ้นงานเราก็จะขึ้นไปนะครับ เป็นระยะที่หนึ่งที่ หนึ่งจุดห้า เมตรครับ ครับ อันดับถัดไปนะครับ เราก็มาทำการเลือกโหนดนะครับ เลือกโหนดนะครับ สองข้างเลยนะครับ เพื่อเราจะทำการสร้างเสานะครับ โดยใช้ตัว translational repeat นะครับ ช่วยนะครับ เราจะยืดลงมาในแนวแกน y ในทิศทางลบนะครับ เราก็ให้ค่าเป็นลบหกเมตรนะครับ ลิงก์นะครับ โอเคนะครับ เราก็จะได้นะครับเส้นที่เป็นแนวเสาเกิดขึ้นมานะครับ อันดับถัดไปนะครับ เราลองทำการเปลี่ยนมุมมองบ้างนะครับ เราจะทำการสร้างนะครับตัวตัว span ของตัว truss นะครับ ทุกๆระยะ span นะครับ ช่วงเบหกเมตรนะครับ เป็นระยะนะครับ ทั้งหมดนะครับ ประมาณหกช่องแล้วกันนะครับ ก็ทำการเลือกนะครับ ตัวโครง truss ทั้งหมดนะครับ เลือกตัว translate ตัว translational repeat นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ เรามา เลือกเปลี่ยนทิศทางนะครับ ที่เราจะทำการ ทำการ copy หรือทำการ array มานะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ ตัว spacing นะครับ ตัว step spacing ผมให้ทั้งหมดก็คือ หก เมตรนะครับ step ในที่นี้นะครับ ผมให้ เป็น ห้า step แล้วกันนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะไม่ทำการลิงก์นะครับ แล้วก็ทำการกดปุ่มโอเคเลยนะครับ นะครับ เราก็จะได้ตัว Member เรานะครับขึ้นมานะครับ ตัว Structure นะครับ ทั้งหมด ห้า step นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ก็คือเราจะได้ตัวอาคารเรานะครับ ก็คือ ห้า ช่วงนะครับ อันดับถัดไปนะครับ ผมจะลองมาทำตัว truss ในแนว horizontal บ้างนะครับ ก็เริ่มเลยนะครับ นะครับ เนื่องจากเป็น หก เมตรนะครับ ผมให้ตัว spacing ตัว depth นะครับ L ส่วน สิบ นะครับ ก็คือ ศูนย์จุดหก นะครับ แล้วก็ทำกดปุ่มโอเคนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราแบ่งซอยย่อยตัว Member ขึ้นมานะครับ อันดับที่หนึ่งนะครับ ผมก็ทำการซูมนะครับ เพื่อให้เห็นชัดเจนนะครับ ก็ทำการแบ่ง node นะครับ เป็น ห้า node แล้วกันนะฮะ เราก็มาดูว่า ห้า node ก็จะได้ช่วงละ ศูนย์ จุด ช่วงละ หนึ่ง เมตรนะครับ ข้างบนนะครับ ผมจะแบ่งย่อยอีกนะครับ เป็นครึ่งหนึ่งนะครับ middle point นะครับ อันดับถัดไปผมก็ทำการสร้างนะครับ ตัว member ของตัว truss นี้นะครับ นะครับ เราก็จะได้ตัว member truss ขึ้นมานะครับ อันดับถัดไปนะครับ ผมจะให้ตัว member ทำการลงที่จุดโหนดนะครับ เราสามารถทำการกำหนดนะครับ ให้ตัว member เรานะครับ ลงที่จุดโหนดนะครับ สมมติว่าผมทำเป็นโครงสร้างลักษณะนี้แล้วกันนะครับ อันดับถัดไปนะครับ ผมจะทำการ merge นะครับ merge ตัว member นะครับ ทำการ merge ให้เป็นชิ้นงานชิ้นเดียวกันนะครับ ก็มาที่คำสั่งนะครับ geometry นะครับ แล้วก็มาที่คำสั่ง merge select member นะครับ แล้วก็กดปุ่ม merge นะครับ กดปุ่ม yes นะครับ ชิ้นงานก็จะรวมเป็นชิ้นเดียวกันนะครับ เมื่อชิ้นงานรวมเป็นชิ้นเดียวกันแล้ว เราก็ใช้คำสั่งตัว intersection นะครับนะครับ เพื่อทำการตัด member นะครับ ให้เป็นชิ้นเดียวกันนะครับ อันดับถัดไปนะครับ ผมจะทำการเลือก member นะครับ ส่วนที่ผมสร้างขึ้นมานะครับ เป็นทรัสนะฮะ ก็เลือกทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ อันดับถัดไปนะครับ ผมจะมาใช้คำสั่งนะครับ copy วางนะครับ Ctrl C นะครับ แล้วก็กด Ctrl V หลังจากนั้นเราก็มากำหนดปุ่ม point reference นะครับนะครับ ในที่นี้นะครับเลือกนะครับ ตามจุดที่เราสามารถเลือก point reference ได้นะครับ ตามที่เราต้องการนะครับและที่นี้นะครับผมใช้จุดนี้นะครับเป็น point reference นะครับ ก็กดปุ่มโอเคนะครับ แล้วเราหลังจากนั้นนะครับ เราก็ทำการวางนะฮะ หลังจากนั้นเราก็มาวางฝั่งนี้บ้างนะครับ ใช้ horizon ตรงกลางด้วยนะครับ ส่วนแปรนะครับ เราสามารถสร้างแปรขึ้นมาได้นะครับ ก็ทำการลิงก์นะครับ member นะครับ ครับอันดับถัดไปเราก็ทำใช้คำสั่ง copy วางแล้วกันนะครับ เพื่อให้ง่ายนะครับ Ctrl C นะครับ Ctrl V นะครับ เลือกจุด reference นะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการวางนะครับ ตามที่เราต้องการนะฮะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับในการขึ้นโมเดลเรานะครับ เราสามารถเปลี่ยนมุมมองได้นะครับเปลี่ยนมุมมองในมุมสามมิติเป็น ในรูปของ isometric นะครับเป็น perspective นะครับเลือกปุ่มนะครับ radio perspective แล้วก็ปุ่ม สาม ดี นะครับ กดปุ่ม apply นะครับกดปุ่ม close นะครับเราก็จะได้นะครับมุมมอง สาม ดี เรานะครับเป็นอยู่ในรูปของ perspective นะครับ ก็ ก็ลอง ให้ผู้ใช้นะครับนำไปประยุกต์ใช้ดูนะครับว่าการขึ้นโมเดลนะครับแบบ คานโค้งนะครับเป็นตัว truss โค้งนะครับก็สามารถทำได้นะครับ นี่คือเป็นตัวอย่างนะครับเป็นเบื้องต้นนะครับ ก็ให้ผู้ใช้งานนะครับนำไปประยุกต์ใช้นะครับ ประเภทโครงสร้างอื่นๆก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับ สำหรับตัวอย่างนี้นะครับก็ผมก็เป็นการขึ้นโมเดลอย่างคร่าวๆนะครับแบบง่ายๆนะครับก็ขอจบการบรรยายเพียงแค่นี้ครับขอขอบคุณครับสวัสดีครับ